แม้ว่าฝนจะหยุดตกแล้วนะครับแต่ว่าเขื่อนต่างๆต้องเร่งพร่องน้ำเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่รองรับน้ำฝนที่อาจจะได้รับอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือช่วงวันที่ 6-8 มีนาคมนี้นะครับก็ทำให้พื้นที่ปลายน้ำโดยเฉพาะที่อยู่ติดริมแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีบางจุดยังท่วมสูงเกือบ 2 เมตรครับติดตามเรื่องนี้จากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
เพราะว่า หมู่หนึ่งต้องเป็นเรือทุกคน
เรือท้องแบนเป็นยานพาหนะเดียวที่ชาวบ้านหมู่ 1 และ 2 บ้านจางา และบ้านยือโมะตำบลปะกาฮารังจังหวัดปัตตานี ใช้ติดต่อโลกภายนอก เมื่อนั่งเรือผ่านแม่น้ำปัตตานี สองฝั่งแม่น้ำยังคงเอ่อล้นตลิ่ง ประมาณ 20 นาทีก็เดินทางมาถึงที่หมู่ 2 บ้านจางา พบกับบ้านนับ10หลังถูกน้ำท่วม 1-2 เมตร
5 คนใช่ไหมนี่เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เรืออย่างเดียวเลยใช่ไหม นี่ลดลงบ้างยังคะ ลงบ้างแล้วใช่ไหม
ส่วนบ้านหลังนี้บ้านชั้นหนึ่งกลายเป็นที่จอดเรือท้องแบนไปแล้ว ส่วนเจ้าของบ้านอาศัยในชั้น2ของบ้านมานานกว่า 4 วันแล้ว บ้านที่อยู่ติดกันหลังนี้ก็ต้องอาศัยเรือท้องแบนออกไปหาพืชผักในแม่น้ำหรือที่ลอยมากับน้ำเพื่อนำมาปรุงอาหารเลี้ยงอีก 6 ชีวิต เพราะหากต้องพายเรือไปซื้อของก็ใช้เวลาเกือบ 40 นาทีในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว
นี่ถือว่าเยอะกว่าปีอื่นๆไหม
ถ้าปีก่อนเยอะกว่าค่ะ ปีนี้ค่อยนิดนึง
แล้วนี่เป็นการใช้ชีวิตท่วมอยู่ 4-5 วันแล้วใช้ชีวิตยังไงบ้างทำยังไงบ้าง
ก็ลำบากอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ <laughs> แต่ซื้อกับข้าวก็ยากหน่อย
แต่สำหรับผู้ทุพพลภาพอย่างนายมูฮัมหมัดฮะยีดอเลาะที่ไม่สามารถเดินเหินได้ ต้องอาศัยพื้นบ้านที่ปลูกยกสูงเป็นที่นอนในบ้านที่ล้อมรอบด้วยน้ำที่สูงกว่า 1 เมตร
ก็ต้องรับน้ำยะลายังไง
ยังไงต้องรับ
ก็ปกติ ปกติเพราะว่าเราคุ้นเคยกับน้ำท่วมไง คือไม่กังวลอะไร
เขื่อนปัตตานีเร่งพร่องน้ำที่ไหลสะสมมาจากจังหวัดยะลาลงสู่แม่น้ำปัตตานี แม้ว่าจะทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสูงขึ้น และอาจจะทำให้พื้นที่ปลายน้ำอย่างตำบลปะกาหารังท่วมสูง แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้ เพื่อให้มีพื้นที่รองรับน้ำฝน เพราะสภาพอากาศในช่วงวันที่ 6-8 มีนาคมนี้ เป็นไปได้สูงที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อาจได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้ง อิชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน